สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับจันทานทีวีเรื่องราวกีฬาที่น่าสนใจนะครับเรามาสรุปผล วี เอ็น แอล กันอีกครั้งหนึ่งครับหลังจากรู้ผลของเกาหลีไปแล้วเกิดอะไรเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าวันนี้มาคุยกันในคลิปนี้นะครับหลังจากทีมชาติไทยพ่ายแพ้ต่อคู่แข่งอย่างบัลแกเรียไปสามต่อสองกดดันจัดๆเลยนะครับเพราะว่าโอกาสร่วงก็มีสูงนะเพราะเราพลาดในสนามนี้ไปแล้วนะฮะสนามนี้เรามีคู่แข่งที่เราคาดหวังคือเช็กและก็บัลแกเรียที่พอฟัดพอเหวี่ยงกันหน่อยแต่เราทำไม่ได้โดยไทยเนี่ยนะครับในสนามต่อไปจะได้เจอกับสหรัฐอเมริกานะครับของแข็งจัดแล้วสนามสามผมคิดว่าเขาน่าจะเอาตัวหลักมานะก่อนหน้านี้ใช้แบบว่าไม่เต็มเท่าไหร่แล้วก็เจอเยอรมนีของหนักเหมือนกันและก็โดมินิกันครับพร้อมทั้งแคนาดาวันนี้นี่โดมินิกันก็เจอเกาหลีแล้วเราไปพูดถึงฟอร์มกันนะซึ่งเรื่องนี้หลายคนหลายท่านก็รู้สึกเสียดายนะไม่ควรเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอย่างพี่แนนทัดดาวครับบอกเลยครับรู้สึกเสียดายมากๆเพราะเราเพิ่งมาตอนเซตสามเซตสี่ต้องยอมรับว่าเซตที่หนึ่งและเซตที่สองเนี่ยเราทำอะไรบัลแกเรียไม่ได้เลยคิดว่าพลังทุกคนน่าจะมาตั้งแต่เซตแรกแต่ทำไม่ได้มันเป็นสิ่งที่ผ่านไปแล้วโทษอะไรไม่ได้ตอนนี้โทษตัวเราเองที่ไม่ดีพอต้องกลับไปซ้อมแล้วก็ปรับปรุงในข้อแก้ไขมากมายที่เรามีนะทุกคนเสียใจนะตอนนี้ทุกคนมีความรู้สึกทั้งหมดเลยเพราะตั้งเป้าว่าอยากจะชนะตั้งแต่แมตช์เมื่อวานนี้ถามว่าความเสียใจมันบั่นทอนไหมมันก็รู้สึกแต่ถ้ายิ่งคิดมันจะยิ่งกลับมาไม่ได้ต้องเดินหน้าเตรียมความพร้อมในสนามที่สามได้แล้วนะครับก็ต้องเอามาปรับใช้แล้วกันนะครับมีสติอยู่กับปัจจุบันไม่มีอดีตไม่มีอนาคตอยู่กับปัจจุบันไว้ก่อนนะตามหลักธรรมทำสิ่งที่อยู่ตรงหน้าให้ออกมาดีที่สุดครับแล้วเราจะไม่ตกชั้นเช่นเดียวกับออมสินครับที่ณวันนี้เป็นผู้เล่นที่โดดเด่นอีกเช่นเคยเขามองว่าทีมนะฮะจะต้องทิ้งความรู้สึกนี้พวกเราไม่ท้อและจะสู้สุดชีวิตเริ่มต้นใหม่ยังไม่สายสำหรับพวกเรานะเออฉะนั้นถามแฟนๆว่าแฟนๆพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหรือเปล่าสภาวะแบบนี้มีแต่จะต้องรวมใจกันนะครับหลายคนบอกให้เปลี่ยนโค้ชเอาเอาโค้ชด่วนกลับมาบ้างเอาโค้ชฝรั่งบ้างตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาอนาคตค่อยว่ากันสำคัญคือเราจะต้องทำทีมยังไงให้ไม่ตกชั้นไปนะครับนี่คือจุดมุ่งหมายและจุดประสงค์ของเราเพราะถ้าตกไปโอกาสคืนกลับมายากเขาไม่ใช่ว่าคว้าแชมป์ เอ วี ซี แล้วไปเล่น Challenger ชนะแล้วจะได้เข้ามาสู่ วี เอ็น แอล เลยนะมันต้องทำอันดับให้อยู่ใน top ของ วี เอ็น แอล ให้ได้ซึ่งคิดเอาว่ากว่าจะชนะแต่ละนัดยากสุดๆเลยถ้าตกไปแล้วคืนสู่สภาพเดิมยากก็ยังเหลือใครล่ะเหลือทางด้านของเกาหลีนะครับ ที่อยู่ด้านล่างเราแล้วก็เหลือทางด้านของเซอร์เบีย เซอร์เบียนี่มีห้าคะแนนเท่ากับเราแต่ถามว่าทำไมเซอร์เบียถึงอยู่อันดับสุดท้ายเพราะเขาไม่ได้วัดจากคะแนนที่ได้เขาวัดจากเกมที่ชนะมากกว่าเออฉะนั้นไทยมีแมตช์ชนะไปแล้วเซอร์เบียยังไม่มีทำให้เซอร์เบียอยู่อันดับสุดท้ายครับถ้าเซอร์เบียกลับคืนมาเมื่อไหร่เมื่อนั้นจะเกิดความบรรลัยเกิดขึ้นซึ่งถามว่าเซอร์เบียในสนามต่อไปเนี่ยจะเจอใครบ้างนะสนามต่อไปของเซอร์เบียจะเจอเช็กเจออิตาลีเจอตุรกีแล้วก็เจอเบลเยียมนะฮะยังมีสิทธิ์ให้เซอร์เบียเก็บคะแนนได้อยู่รวมถึงวันนี้เซอร์เบียจะมีแข่งขันกับโปแลนด์ด้วยด้วยศักยภาพนะเซอร์เบียเนี่ยอดีตแชมป์โลกนะ ไม่มีบอสโควิดที่เจ็บถ้าเขากลับมาล่ะเพราะฉะนั้นเราไม่ไปมองถึงเซอร์เบียครับเราคิดว่าเซอร์เบียเนี่ยน่าจะกลับมาเนี่ยเรามองแต่เกาหลีเท่านั้นเพราะโอกาสของเราหนักแล้วตอนนี้เราเสียสองทีมสำคัญไปเกาหลีมีแมตช์ในวันนี้คือการเจอโดมินิกันและก็แมตช์ใน week ต่อไปเจอโปแลนด์เจอญี่ปุ่นและมีสิทธิ์เก็บบัลแกเรียและก็ฝรั่งเศสด้วยหยาบสุดๆนะเพราะมีสองทีมเนี่ยฝรั่งเศสและบัลแกเรียให้ลุ้นอยู่ฉะนั้นแล้ววันนี้ลุ้นเกาหลีเจอโดมินิกันก่อนครับว่าฟ้าลิขิตจะไม่ให้แซงไทยไปหรือเปล่าซึ่งเกมแรกทำเอาผมช็อกครับเมื่อเกาหลีอัดโดมินิกันไป ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ข้อดีของเกาหลีเลยคือเกมเสิร์ฟครับมาดีมากในวันนี้ซึ่งตัวหลักเขาจัดลงมาซัดโดมินิกันเต็มๆนะในเกมนี้นะเก็บเอาไว้อย่างทนุถนอมเลยทีเดียวและโดมินิกันเนี่ยไม่รู้เป็นไรฮะ passion โคตรน้อยตัวใหญ่แต่บล็อกไม่ค่อยได้นะครับในขณะที่เกาเนี่ยมี passion แล้วก็ช่วยกันเก็บบอลดี defense ฉับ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 อันหนึ่งนะโดมินิกันตบเบาด้วยนะร่างกายอย่างถึกอย่างหนาแต่ตบเป็นปุยนุ่นเลยเกาหลีสบายชนะเซตแรกไปส่วนเซตที่สองโดมินิกันแก้เกมมานะครับแล้วก็ออกนำเกาหลีไปห่างๆขาดๆตั้งแต่แรก เจ็ดแปด แต้มเลยทีเดียวนะสู้กันยากคือโค้ชโดมินิกันเขาก็ดูจริงจังนะเพราะเครียดมาในเซตแรกเสิร์ฟเสียเสิร์ฟออกนี่เขาเปลี่ยนออกแล้วเขาก็แบบว่าด่าใส่หูด้วยนะฮะไม่รู้เป็นไรฮะบ่นพลำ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 ผู้เล่นก็หน้าตาซีเรียสเคร่งเครียดตอนนั้นบอกไม่รับแขกนะคือไม่มีมายิ้มมาแย้มเล่นด้วยความตึงโดมินิกันเนี่ยปรับเรื่องของลูกขึ้นหน้าเน็ตนะครับคือบางลูกเลยหยอดก็หยอดเกาหลีก็หลงเหลี่ยมหลงมุมแล้วก็ฉีกหนีคะแนนไปเรื่อยๆนะครับจากลูก monster block สามดอกติดนะฮะทำให้คะแนนนี่ฉีกหนีเกาหลีไปที่ สิบเก้าต่อเก้านะห่างกันสิบแต้มบทจะเสียเนี่ยมาเสียด้วยลูกเสิร์ฟออกไปเองอย่างนี้นะนี่คือข้อผิดพลาดของโดมินิกันเซตนี้โดมินิกันปิดนะครับเกาหลีไปที่ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ดนะมาปิดด้วยลูกหยอดนะมีช่วงเวลาที่ทำเสียเองเยอะเหมือนกันนะตอนแรกคิดว่าเกาหลีเนี่ยจะไม่พ้นสิบคะแนนนะเพราะว่าโดมินิกันมาดีมากแต่ท้ายแล้วก็เป๋ช่วงท้ายดีที่เกาหลีไล่มาไม่ทันปิดด้วยลูกหยอดนะใส่เกาหลีเกาหลีตายลูกหยอดเหมือนกันแต่พอเซตสามเหมือนวิญญาณโดมินิกันออกจากร่างอีกครั้งหนึ่งครับเกมโคตรเหนื่อยจัดเรียกว่าไม่เอาอะไรแล้วตบก็ออกเสิร์ฟก็ไม่ดีเวลาจะลงหน่อยก็เบาวิวแต่เกาหลีนี่มาดีจัดครับเล่นเกมเร็วรองบอลโคตรดีผิดกับทางโดมินิกันครับลิเบโร่บอกไม่เอาอะไรแล้วปล่อยรัวๆยิ่งเกาหลีเสิร์ฟดีนะไม่มีทางเลยที่โดมินิกันจะเอาแต้มคืนกลับมาได้คะแนนที่หนีห่างตั้งแต่แรกเลยนะครับ แปดเก้า คะแนนได้จริงๆแล้วเกาหลีเนี่ยก็ไม่ได้ตีบอลหนักอะไรนะแต่เขาเน้นไปที่การตียังไงให้มันทัดเล่นฉลาดดีเกมนี้เกาก็เลยอัดโดมินิกันไปที่ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ไล่มาโอเคนะเออจากผลงานที่ย่ำแย่ก่อนนั้นนี้แต่ว่าไม่ทันเกาหลีจริงๆเกาหลีคือเหนียวจัดแต่ถ้าว่าเซตที่สี่โดมินิกันกลับกลับมาได้อย่างน่าเหลือเชื่อราวกับว่าเกมที่ผ่านมาไม่มีอยู่จริงนะฮะสงสัยโดมินิกันเก็บเพื่อมาปล่อยกับเซตนี้ครับปล่อยเกมเซตที่ผ่านมามันเป็นอะไรไม่รู้ครับผีเข้าผีออกก็เล่นงานเกาไปที่ยี่สิบห้าต่อยี่สิบนะแต่ยังยอมรับว่าเกาหลีสู้ได้ดีจริงเหมือนเดิมยื้อสุดฤทธิ์นะเนี่ยนั่นคือ อาการดิ้นตายจริงๆ คือทุกอย่างมันคาดเดาไม่ได้ ในใจผมภาวนาคือเอายังไงก็ได้ขอแค่โดมินิกันกลับมาเพื่อที่จะไม่ให้เกาหลีแซงไทยไปในสัปดาห์นี้ครับอย่างน้อยอะไรมันก็เกิดขึ้นได้อ่าฉะนั้นมาต่อเซตห้านี่โคตรลุ้นเลยซึ่งโดมินิกันก็ทำแต้มหนีเกาหลีมาโดยตลอดตบหนักขึ้นแถมยังมีบล็อกยักษ์ของมาร์ติเนสเล่นงานใส่เกาหลีนะคะแนนนี่หนีไปได้ถึงแปดต่อสามเลยทีเดียวก็สบายอกสบายใจและก็คิดแล้วว่าฟ้าลิขิตแน่ๆแต่มันทำให้พ่อใหญ่ในสั่นคลอนในใจเล็กน้อยนะฮะในช่วงท้ายๆเพราะว่า match point ตั้งหลายแต้มแต่ทางโดมินิกันปล่อยให้เกาหลีเนี่ยตามมาตีเสมอ สิบสี่ต่อสิบสี่ คือตอนนั้นเนี่ยแทบเป็นไบโพล่าลุ้นนะฮะคือถ้าเกาหลีแซงมันหนทางแทบจะเหลือแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่ะอันนี้คือโดมินิกันชนะได้ทำให้เกาหลีเนี่ยเก็บเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นก็ไม่สามารถที่จะแซงทีมชาติไทยได้นะครับคะแนนของเกาหลีจะอยู่ที่สี่คะแนนนะตอนนี้ขึ้นมามีสี่ไทยห้าคะแนนนะไม่งั้นแต้มเท่ากันไปแล้วถ้าเกิดเราไม่สามารถเก็บหนึ่งแต้มที่สำคัญมากๆกับบัลแกเรียได้ถือว่าเป็นจุดพลิกผันเหมือนกันที่ทำให้เรายังยืนอยู่ได้ในสัปดาห์นี้แล้วลุยต่อสัปดาห์ต่อไปฮะถ้าโดนเกาหลีแซงนี่ผมว่าวิกฤตสุดๆวันนี้ต้องบอกว่าฟ้าลิขิตให้เรารอดปลอดภัยอีกหนึ่งสัปดาห์เพราะผมบอกแล้วอย่าไปหวังกับเซอร์เบียมากนั่นคือเรื่องราวของการหนีตกชั้นก็มาพูดถึงอีกหนึ่งเรื่องราวปิดท้ายแล้วกันดราม่าของอิโกนูครับอันนี้เป็นดราม่าจากพวกที่เขาอยู่หัวตารางนะคนชั้นสูงเปรียบดังสวรรค์กับขุมนรกครับพวกนี้อยู่บนสวรรค์มีปัญหากันเกมของอิตาลีครับลงสนามในวันนี้เจอกับทีมชาติจีนปรากฏว่าอิตาลีถล่มจีนไปสามต่อศูนย์นะแต่มีดราม่าของอิโกนูจนถึงขนาดออกมาโพสต์ ไอ จี เลยทีเดียวนะจังหวะที่ผู้เล่นจีนครับขึ้นบล็อกนะแต่ว่าไม่ไปโดนตัวอิโกนูนะแต่อิโกนูลงมาแล้วล้มไปเองและที่ดราม่าเพราะว่าพฤติกรรมของอิโกนูครับยกมือขึ้นครับแล้วเรียกเด็กจีนครับมาดีดิ feel ประมาณกูสิต้าวนามึงมาเน่มาเน่เดี๋ยวไม่ไงโบกให้เด็กจีนก็หลอนเลยฮะอะไรเหลือขอรับครับผมน้องคงออกอาการกลัวอยู่เหมือนกันอย่างน้อคือเอิญคอยแนวนั้นมาดีดีมาดีดีขอยานไว้ไม่ไงมันก็เลยเป็นภาพที่ออกสู่สาธารณชนเขาก็มองอิโกนูไม่ดีนะอิโกนูก็เลยออกมายืนยันนะฮะกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่ามันเป็นจังใดมันเป็นเช่นใดเธอบอกว่าเฮ้ยสิ่งเดียวที่ฉันอยากจะบอกผู้เล่นคือให้ระวังเพราะเธอก้าวขาเข้ามาในสนามของฉันมันอาจจะเป็นอันตรายได้ทั้งคู่คุณคงมองว่าฉันรังแกคนอื่นเป็นอันธพาลแม้ฉันอยากจะช่วยก็ตามเพราะเพื่อนร่วมทีมของเธอได้รับบาดเจ็บฉันไม่สนใจหรอกว่าจังหวะนั้นจะถูกบล็อกเพราะนั่นคือวอลเลย์บอลคอยว่าเป็นอันธพาลค่อยไม่ใช่สิงเฮแต่แฟนบอลบอกปฏิกิริยาแบบนั้นไม่ควรออกมาครับต่อให้อธิบายยังไงก็ตามแฟนๆบอกเข้าใจคุณนะว่าเจตนาดีแต่คุณไม่ควรเรียกหน้าเน็ตแบบนั้นเออภาพออกไปแล้วมันดูไม่สวยต่อวงการนะอ่ะก็เป็นดราม่าอ่ะก็จบไปดราม่าไหนก็ไม่เท่าการหนีตายของเราหรอกนะดูกันฮะว่าวีคหน้าจะเดือดแค่ไหนวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วจ้าสวัสดีนะจ๊ะนายจ๋า